กลัว
กล้ามองค่ะ
ผมว่าผมกล้า
กลัวค่ะ
กล้านะ
กล้าทักหรือว่ากลัว ผมว่าผมกลัวนะครับ
กลัว
กล้าค่ะ
กลัว
งานนี้กลัวก่อนเลย
กลัวค่ะ
กลัว
กล้า
กลัวค่ะ
กล้าเราต้องพิสูจน์ว่าคืออะไร
กล้า
ผมอาจจะกล้าโบกมือกลับ
กลัว กลัวค่ะ
กล้า
กล้าแล้วกันออกไปน่าจะหนักกว่า
กลัวค่ะ
กล้าค่ะ
กล้า
กล้าอยู่ในลิฟต์ค่ะ
ผมว่าผมกลัวนะครับ
กล้าวิ่ง
กลัว
กล้าเดิน
กล้าแล้วกันครับ มันต้องเดินต่อเนาะ
กล้าก็ได้
กล้าเดินกลับครับ
กล้าเข้าไปดู
กลัว
กลัวครับ
กลัว
กล้า
เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็ได้
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่นี้หรอ
ก็ผ่าจังเลยก็ตกลงมาสักทีดิวะ
แล้วเพื่อนๆกล้าหรือกลัวคะ?